อยู่ไหนนะ ทำอะไรเหรอ กำลังหาที่เที่ยวบ้านย่าจันย่ามุกอยู่น่ะ แต่ว่ายังหาไม่เจอเลย ลองดูนี่สิ ที่นี่เขามีนำทัวร์ออนไลน์ด้วยนะ เริ่มต้นโดยที่เราเอาโทรศัพท์มาสแกนที่ QR code เราก็จะได้รับข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจ ที่สำคัญคือ ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ก็สามารถสแกนไปที่ QR code ที่เป็นรูปธงต่างประเทศ แล้วเราก็จะได้รับคำบรรยายที่เป็นภาษาต่างประเทศด้วยล่ะ
เดี่ยว ใต้ถุนสูง ที่ดินบริเวณนี้เคยเป็นของจอมร้างบ้านเคียน
น่าสนใจจังเลย งั้นเราไปเที่ยวกันเลย ไปเลย